นี่คือท่าออกกำลังกายที่คุณต้องทำทุกวันตอนเช้าครับท่าแรกนะครับผมให้คุณหา step นะครับผมมาวางนะครับ จากนั้นเอาปลายเท้านะครับผมวางบน step นะครับ จากนั้นค่อยๆหย่อนส้นเท้าลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับค้างไว้ประมาณสัก 5 วินาที 1 2 3 4 5แล้วจากนั้นเขย่งขึ้นนะครับผมแล้วกดลงไปใหม่ 1 2 3 4 5ทำซ้ำประมาณสัก 10 ครั้งนะครับท่าต่อมานะครับเป็นการฝึกลุกขึ้นนั่งจากเก้าอี้นะครับผมให้เรานะครับค่อยๆย่อเข่านะครับผมโด่งก้นไปข้างหลังค่อยๆช้าๆนะครับ แตะไปที่ปลายเก้าอี้อย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นค่อยๆขึ้นนะครับ จังหวะสำคัญคือจังหวะที่ย่อลงนะครับ ให้คุณช้าๆเลยนะครับ ช้าประมาณสัก 5 วินาทียิ่งดีครับอย่างนี้ฮะ1 2 3 4 5แล้วก้นแตะ แล้วก็จากนั้นยกก้นขึ้นนะครับทำซ้ำ10 ครั้งครับท่าต่อมานะครับผมศอกเหยียดนะครับ ผมพิงกับกำแพงนะครับ จากนั้นค่อยๆนะครับก้มมาข้างหน้านะครับ ให้หน้าผากมาแตะตรงกำแพงนิดนึงแล้วจากนั้นนะครับเหยียดศอกขึ้นนะครับ หน้าผากแตะกำแพงนิดนึงนี้นะครับเหยียดศอกขึ้นนะครับ ถ้าใครไหวนะครับ คุณลองใช้กำปั้นนะครับ ผมอย่างนี้ดูแล้วจากนั้นค่อยๆ เอาช่วงของหน้าผากมาแตะกำแพงนะครับ ผมแล้วก็เหยียดขึ้นทำซ้ำประมาณสัก10 ครั้งครับ